เช้าแล้วหลังบ้านมาเปิดน้ำแล้วนะครับ มาเปิดน้ำเพื่อรดต้นไม้ละ ก็คือเขารดผักนะครับ แต่ว่าน้ำมันเชื่อมกันหมด ตัวนี้นี่ขุดมา สี่ห้าวันแล้วนะ ได้วันละเล็กละน้อยเนาะ ก็เราก็จะเห็นรอยหนูมา มาขุดนะครับนี่ เขาพยายามที่จะ ทำรูนะ แต่เตียนขนาดนี้อยู่อยู่ยากแล้วครับต้องย้ายที่แล้ว ตัวนี้นี่ถ้าเราดู การเนินเนินของตัวนี้เนี่ย มันจะทำให้เราลื่นได้นะครับต้องมาทำให้ข้างในต่ำกว่าข้างนอก เพราะว่าเวลา ปีสองปีไปดิน ดินที่สะลงมานิดนึงเนี่ยไหลไหลลงมาเนี่ยมันจะทำให้มันเป็น นูนโค้งเหมือนเดิม เราอาจจะล้มได้ ตัวนี้นี่ ทำมาหลายวันนะครับ เพราะว่า เออเหมือนกับเราเจาะภูเขาเนาะ เราเราทำลำบากนะครับ เพราะว่า ตลิ่งนี้พังลง ทีนี้เราจะเอาดินข้างนอกมา รถก็เข้ามาไม่ได้ เราจำเป็นต้อง ทอยดินจากตัวที่สูงอ่ะตัวที่เยอะนี่เหมือนตัวนี้นี่เยอะนะครับเนี่ย คำว่าเยอะคือห่างจากต้นไม้นะครับ มาถึงตลิ่งนี้ไกลพอสมควรไอ้นี่คือต้น ตะเคียนนะครับ ตะเคียนทองแถวนี้นี่เรียงแถวเลยสวยมากนะครับ กำลังสวย นี่อายุเขาไม่เยอะนะครับนี่ เพิ่งอายุสามปี เข้าปีที่สี่นะครับ ดินแถบนี้นี่สามารถโกยได้นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราจอบลากไปเนี่ย มันจะเหนื่อย มันจะเหนื่อย เพราะว่าเราต้องการเอาดินไปลงบริเวณนี้เยอะแยะที่มันสไลด์ลงนะครับ เราผมรู้วิธีแล้วล่ะ ต้องเอากระสอบมานะครับ คือเราเอาดินใส่กระสอบนิดนึง แต่ไม่ได้ใส่ข้างในนะครับ ใส่ข้างนอกก็ลากไป ลากก็ทิ้ง ลากก็ทิ้ง เราก็จะได้เดินเหยียบด้วย จนกว่าจะเป็นทางเดินแบบนี้นะครับ นี่ทางเดินแบบที่ขุดไว้นี่ มันถึงจะเดินตัดหญ้าได้นี่แบบนี้เนี่ยนี่ขุดใหม่ ก็อาจจะใช้เวลาหลายวัน แสดงว่า <laughs> แสดงว่าชีวิตที่บอกว่าจะเบิร์ดเบิร์ดไปเที่ยวนี่คงลำบากแล้วล่ะครับ เพราะว่า ฝั่งนู้นยังไม่ได้ขุดเลยนี่ขุดได้ประมาณสองเมตร กว่าจะขุดตลอดแนวจนถึงนู่นนี่โอ้โห หลายวันอยู่นะผมว่า ก็ลืมวันเวลาไปครับ ก็คือทำไปลืมวันเวลาไป คนเรามันก็มีแหละที่เรา เรามุ่งหมายที่จะให้มัน เขาเรียกว่าอะไร คือความประสงค์ของเราเนาะ เราอยากไปเที่ยวไป สนุกสนาน เพราะว่าคนเราไม่แน่เนาะจะตายวันไหน ตายวันตายพรุ่งยังไม่รู้ แต่ก็มีภารกิจแบบนี้แหละ เราจำเป็นต้องทำสวนให้สวยงาม ให้ดูแลได้ง่าย เพราะว่าสวนนี้นี่ สิบไร่นี่ผมดูแลคนเดียว พอดูแลคนเดียวนี่ก็จะ จะทำให้ทำยังไงอ่ะมันจะได้ไวเนาะ มันจะได้ไวแล้วออกมา ไวแล้วก็ดูแลให้ทั่วถึง ปัจจัยสำคัญหนึ่งก็คืออย่ารก นะอย่ารก ก็คือใช้เครื่องตัดหญ้านั่นเองนะครับ ไม่ใช่ใช้จอบถากนะครับ มันก็ไปไม่ได้ นี่ดูตัวอย่างนะครับนี่ ตัวอย่างตัวนี้นี่ปลูกเป็นแถวเป็นแนวทางเดินมี แต่ว่าทางเดินเริ่มลื่นแล้วนะครับ เพราะว่าดินมันสไลด์ลงเยอะ เอาจอบมาทำอีก ทำทีหนึ่งก็อยู่ได้ สองสามปีนะ ผมคิดว่า อาจจะทำตอนนี้เสร็จเลย ไม่ได้ทำอีก เพราะว่า ต้นไม้ที่ใหญ่ขึ้นเนี่ย พวกนี้ต้นไม้ที่ใหญ่ขึ้นเนี่ย มันเป็นร่ม มันเป็นร่มเสร็จยักษ์คงยักษ์คาที่มันมันเยอะแยะอยู่นี่ มันก็จะ ตายไปพร้อมกับ ความไม่ไม่ได้รับแสงนั่นเองนะ แล้วผมก็จัดทำระบบน้ำเสร็จแล้วนี่ มันสามารถให้ความชื้นมะพร้าวพวกนี้ได้ มะพร้าวพวกนี้ก็จะเริ่ม เริ่ม อ่ามี มีลูกนะครับ ในโซนนี้ปลูกก่อนเพื่อนอยู่แล้วนะนี่โซนนี้อายุมันสามสี่สี่ปีห้าปีไปแล้วนะครับนี่ มันควรออกลูกแล้วฝั่งตรงข้ามออกแล้ว ก็ น่าจะปีนี้ออกทุกทุกต้นแหละ เราหา หาของที่เขากินมาใส่ก็คือขี้ไก่นั่นเองนะ ก็ จะทำให้ได้ผล การการทำให้มันเสร็จแบบนี้นี่ หมายความว่าให้ดูแลได้ง่ายแบบนี้ มันจำเป็นกับคนทำงานคนเดียวนะครับ เพราะเราทำงาน เราทำงานหลายคนนี่คือคือต้องใช้เงินนะ ถ้าเราทำงานคนเดียวนี่ คือเรา มีภาระ มีเงินเท่าไหร่เราก็ทำแค่นั้นนะ ก็บางที ที่ต้นตะเคียนนะ ทางเดินมีปัญหาว่าเดินแคบนิดนึงแต่ต้นตะเคียนเราปลูกข้างล่างมันเป็นแถวเดียวกับ กับต้นมะพร้าวอยู่คือระนาบเดียวกันนะ เราต้องทำทางเดินให้เลี่ยงต้นไม้นี้ได้ แต่ก็อาจจะมีรากไม้นี้ไป ตัวนี้เหมือนเหมือนตัวนี้ตัวอย่างตัวนี้ต้องขุดออกนะครับเนี่ยขุดออกให้เดินได้ง่าย ถือเครื่องตัดหญ้าไปได้ง่ายก็ก็ต้องมาแต่งนะครับ แต่งเอาดินลงไปในในที่ที่ รากมะพร้าวจะใช้เป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไรวงวงล้อมที่ที่ที่รากเข้าไปได้นะ ก็ต้องมารีบทำนะโซนนี้โซนนู้นต้องขุดนะครับขุด ใช้เครื่องมือทางการเกษตรอื่นไม่ได้รถถงรถไถใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ในเครื่องมืออยู่ในที่คับแคบแบบนี้ก็คือจอบนั่นเอง แต่ต้นไม้ที่ใหญ่ขึ้นมันรากก็กระจบไปข้างๆด้วยอะไรด้วยนี่ เราอาจจะทำให้รากเขาขาดเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ต้องเร่งในการที่จะมา มาขุด ผมเองก็จะจะต้องรีบทำนะครับช่วงนี้คงจะ งดการท่องเที่ยวไปเป็นปีนะครับ เอ่อตัวนี้เหมือนกับ การออกตัวเลยก็ได้ <laughs> คือความจริงคือไม่มีเงินไปเที่ยวนะ เราไม่มี ปัจจัยในการท่องเที่ยวเราก็มาทำงานนี่แหละ จะได้หลงเวลาลืมเวลาไปเนาะ แป๊บเดียวก็หมดงวดแล้วแหละ รถ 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 อ่า มอเตอร์ไซค์นะ สิบสองเดือนเองนะครับ หลังจากนั้นภาระเราก็จะเบาลง เรามาทำอย่างนี้นี่ ถ้าจะบอกว่าทำอย่างนี้นี่ เอ่อ ที่ประหยัดค่าใช้จ่ายในการจ้างคนงานเนี่ย มันไม่ใช่ประเด็นหลักนะ เป็นประเด็นหลักก็คือ การทำ การทำแนวความคิดต่างๆเนี่ย มันเกิดจากเรามากกว่า คือให้เขาคิดเองทำให้เราเนี่ย เราอาจจะไม่พอใจ แล้วเราก็จะโทษเขานะ ตัวนี้ผมก็เลย อ่ะ สละเวลาอีกปีหนึ่งนะ อายุยังน้อย <laughs> ยังมีเวลาครับ ยังมีเวลา ก็ดูแล้วขึ้นชื่นใจนะครับ ดู มะพร้าว นี่แค่ แค่เรา เอ่อ ตอนนี้นี่มะพร้าวเพิ่งเริ่มต้นเนาะ เอ่อ ใบมัน ใบมันก็จะไม่มีโอกาสตก เพราะว่ามันลงไปค้ำที่ดินที่อะไรก่อน มันก็เลยดูยุ่งๆอย่างนี้นะ ถ้าสูงขึ้น พอมันแรงดึงปั๊บมันจะหลุดเองนะครับ หลุดเองก็จะรูปร่างก็จะสวยแบบนี้นะ นี่ก็จะสวยแบบนี้ คือต่อต่อไปนี่ มะพร้าวนี่มันดีอย่างหนึ่งคือ มันทิ้งกิ่งกิ่งเองนะ ไม่ใช่เหมือนปาล์ม ถ้าปาล์มนี่เราจะต้องขึ้นไปตัดตลอด มันมันทำไม่ได้หรอก แล้วก็ค่าใช้จ่ายมันสูง นี่ตัวนี้เราขุดทางเดินข้างต้นตะเคียนนี่ ให้มัน อ่าระนาบที่ปลูกต้นไม้ได้ดีขึ้น แต่ไม่รู้ว่ารากเขาจะขึ้นมายังไงนะ เรายังไม่ได้ทดลอง เพราะว่า ฝั่งฝั่งนู้นเนี่ยที่ที่เราทำอยู่นี่ ต้องใช้เวลาอีกเป็นอาทิตย์ ถึงถึงจะได้มีเวลามาทำฝั่งนี้ ผมจะทำทีละถนนไปนะ ให้มันเสร็จ เอ่อพวกกล้วยพวกนี้นี่ ก็ต้องเอาออก ปกติฝั่งนี้นี่ มันมีต้นมันเบอรี่ตลอดนะครับ แต่ผมตัดเตียนเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าฝั่งนี้นี่เป็นฝั่งทิศทิศที่แสงแดดไม่มา แสงแดดเขาจะเข้าฝั่งนู้นนะครับ พอเข้าฝั่งนู้นมันเบอรี่ก็เลยปล่อยไว้ พอรับเขารับแสงอยู่แล้ว แล้วก็ตลิ่งมัน มันแคบนะ มันจะทำให้เขาดึงได้ นี่ต้นมันเบอรี่เราตัดทิ้งเลย ต่อไปผมจะทำที่นี่โล่งก็คือขุดกล้วยออกด้วยนะ ก็จะมีแต่ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ก็จะโล่งทำให้ ไม่อึดอัดนะครับ ไม่อึดอัด ก็จะทำในกลุ่มนี้แหละ ไปจนถึงคิดว่าจะทำ ที่พักตรงนี้นะครับ ตรงตรงที่ปลายนี่แหละ ปลายปลายคูนี่แหละ เพื่อที่จะที่พักต้องลงน้ำทุกครั้งนะครับ ลงน้ำทุกครั้ง ถ้า ถ้าจะมาทำร่องนี้ก็ตัดต้นไม้ไปสองสามต้นเนาะเสียดายนะ <laughs> คือเราปลูกต้นไม้ไว้ เยอะเกินไปเราเวลาเราทำสิ่งก่อสร้างเราก็เสียดายพื้นที่ ก็อาจจะต้องมาเอาที่กล้วยนี่แหละ เพราะว่า ก็เหมือนกับ บรรยากาศอาจจะเสียนะครับ คนกางเต็นท์นอนฝั่งนู้นมองมาอาจจะเจอที่พัก เราจะเว้นไว้นานหน่อยนะ ก็มีช่องว่างบริเวณนี้แหละที่จะลง แต่ถ้าลงตรงนี้ก็เจอมะพร้าวนะครับ คือเราเว้นไม่ไม่ห่าง บ้านนี่ส่วนมากเป็นบ้านเป็น รีสงรีสอร์ทนี่ความกว้างน่าจะอยู่ที่ประมาณสามเมตรถึงสามเมตรห้าสิบนะครับ ที่จะลงในน้ำเป็นเป็น นี่เนี่ย ต้องรอดูก่อนว่าจะทำได้แค่ไหนเนาะแต่ตัวนี้นี่หลายวันนะครับ ในการที่เอาดินพวกนี้ทอยไปจนกว่าที่จะที่ลุ่มๆเนี่ยจะแบบลุ่มๆแบบนี้จะเต็มเนาะตรงนี้ก็จะทอยจากบริเวณนี้ โดยใช้ใช้ขุดใส่ ใส่กระสอบปูนนะดึงมา ไม้ที่ตัดลงไปก็เริ่ม แดงแล้ว แต่ปลากินเยอะแล้วล่ะครับ ปลาลากไปเยอะ คือใบใบข้างล่างนี่ปลาตะเพียนเนี่ยกินละก็ ก็ถือว่าโอเคอยู่ คือเราพอมีอาหารให้เขาเราก็ดีใจนะครับ ส่วนมะพร้าวฝั่งนู้นนี่ยังไม่ได้ดูแลเลยนะครับ ที่ที่เราปลูกใหม่ คำว่าดูแลก็คือหนึ่งใส่ฝุ่นเข้าไปนะครับ สองก็คือระบบน้ำของเราเนี่ยโอ้ระระบบดินของเรานี่แค่เจาะเจาะใส่ เราต้องขุดจากข้างล่างนี้ขึ้นไปใส่นิดนึง แล้วผมก็จะ แล้วผมเองก็จะมีโครงการนะครับ โครงการก็คือ ปลูกผักตามตลิ่งนี้ไปนู่นเลย ช่วงนี้อาจจะได้จ้างคนงานนะครับ สักรอบหนึ่งนะ อย่างน้อย เพราะว่า ยังไงล่ะ คือจะให้เขามาทำที่ยื่นลงมากางเต็นท์ช่วย พอดีถ้าไม่ทำนี่ก็คือ เราตัดต้นไผ่ต้นไผ่นี้เราจะตัดหมดเลยนะ ฝั่งนู้น ประมาณอีก ห้าหกกอนะ จะทิ้งเฉยๆแทนที่จะทิ้งเนี่ย เราทำลานลงมาให้เขากางเต็นท์เลย เราอาจจะได้ ซื้อไม้ไผ่แบบไม้ไม้ไผ่ที่ตัวตรงเนาะ สัก ห้าพันนะ ห้าพันบาทเนี่ยน่าจะทำเสร็จ ก็จะรวมแล้วหมดไม่ถึงหมื่นนะครับ เพราะว่า มันเป็นสกรูสกรูยิงที่แบบทำสะพานนะครับ สกรูจะเปลืองมากเลยเพราะยิงตัวสลับกันเนี่ย ตัวยึดกันนะครับ แล้วก็ไม้ไผ่ ถ้าหมื่นหนึ่งทำได้สองแท่นเนาะ แท่นสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรนี่ แท่นนอนสองแท่น มันอยู่ได้ประมาณสามปีครับไม่ไม่คิดถึงทุนกำไรนะครับ แต่เราคิดถึงว่ามันสวยงาม <laughs> มันดูดีนะ <laughs> ดูดี ข้างบนก็จะทำสวนดอกไม้แล้วก็ ทำ ปลูกหญ้านะ ทำเนินเพื่อให้ เพื่อนๆมากางเต็นท์ได้นะครับ ก็ก็ลองดูอีกนิดนึง เพราะว่าเราเราเตรียมการในการที่จะขนดินมาแล้ว มันอาจจะ เหมือนโครงการใหญ่นะ แต่ว่ามันไม่เปลืองเงินนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้ใช้จ่ายเยอะ คำว่าไม่ได้ใช้จ่ายเยอะก็คือเรา เราไม่ได้ลงทุนเยอะนะครับ ส่วนมากจะลงแรงมากกว่า ซึ่งผมเองเอาเอาแรงตัวเองนะครับ เอาแรงตัวเองเป็นหลัก เอาเรื่องจ้างเขานี่นานๆทีค่อยจ้าง นี่เห็นไหมผมผมขุดขุดที่เดิน เพื่อให้สะดวกต่อการไปตัดหญ้านะครับนี่ ส่วนต้นมะพร้าวก็จะอยู่ริมไปทางน้ำตลอดนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ทั้งตลอดแปลงก็คือ ทั้งสวนจะเป็นแบบนี้หมด เพราะว่าเราต้องการมะพร้าวเป็นจำนวนมาก เอ่อดูแล้วน่าจะได้เกินสองร้อยนะครับ ถ้าถ้าปลูกเต็มพื้นที่ เกินสองร้อยนี่เราก็ก็จะมีมะพร้าวที่จะขายให้เพื่อนๆที่มาพักผ่อนนะ แล้วก็เด็กๆที่มาเล่นน้ำถ้าเราจะทำสวนน้ำนะครับ แล้วพ่อแม่เขาก็จะมาเฝ้าลูกเขาเนาะเราก็กะขายมะพร้าวให้เขาอย่างเดียว <laughs> เล็งผลเลิศเล็งผลเลิศนะครับ ดูมะพร้าวผมสวยไหม นี่ แค่ฝนอ่าตัวนี้เนี่ยได้ฝนหนึ่งเต็มนะ ก็คือฝนหนึ่งผ่านไป ส่วนจะครบรอบปีนี่ น่าจะครบรอบปีอยู่ที่เดือนเมษานะผมน่าจะปลูกเมษาที่แล้วนะครับ แต่ว่าว่าโตเร็วเนี่ยเพราะว่าเราใส่สปริงเกอร์เข้าไปจำนวนน้ำเขานี่จะคือคือทุกตัวจะได้น้ำเหมือนเหมือนกันนะ แต่ตัวที่ใหญ่กว่าเพื่อนอาจจะว่ามันอยู่ใกล้มือนะ เราปั๊บวับเราก็เอาขี้นั้นขี้นี้อ๋ออ๋อรู้แล้วมันอยู่ใกล้ๆต้นอินทผลัมที่ตายนะครับพอเราใส่ฝุ่นอินทผลัมแล้วรดน้ำนี่มันก็จะซึมลงในดิน แล้วก็จะมาโผล่แถวๆต้นสองต้นนี้ก็เลยโตกว่าเพื่อนเป็นพิเศษ แต่อินทผลัมผมใส่ใส่ไอ้นั่นเยอะเกินไปนะครับ ใส่ขี้ไก่เยอะปรากฏว่าตายนะครับ ความร้อนเนี่ยเผารากไป ต้นข้างในก็เลยเสียเลยนะ ก็ฝากไว้แต่มะพร้าวสองต้นที่โตกว่าชาวบ้านเนี่ย นี่เราก็รู้ได้เลยนะว่าการที่อุดมสมบูรณ์เนี่ยมันทำให้เขาได้โอกาสกว่าตัวอื่น ก็คือโตกว่าตัวอื่นนั่นเอง เพราะฉะนั้นนี่เราก็เพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้เท่าๆกัน เช่นมีน้ำมีขี้ไก่นะถ้าถ้าจะดูฝั่งนู้นนะครับนะฝั่งนู้นก็ยังเล็กๆนะครับ <laughs> เพิ่งต่อน้ำเสร็จนะครับนี่เพิ่งต่อน้ำเสร็จปีนี้เองเพิ่งได้ได้น้ำในช่วงนี้ ก็จะพัฒนาแล้งนี้แหละฤดูแล้งนี่เป็นฤดูที่พืชโตไวมากนะครับ ถ้าถ้าได้น้ำแล้วได้ คือเราสะดวกในการนำนำอาหารมาให้เขา มันเลยทำให้เขาโตเร็วนะ นี่ก็หวังว่าต้นนี้นะต้นต้นใหญ่นี้เนี่ย มันจะมันจะอีกสักสองปีนะจะได้ลูกนะตัว นี่ท่าเรือนี่ สงสัยท่าเรือยังทำไม่เสร็จ อาจจะได้ลูกมะพร้าวแล้วก็ได้นะ คือท่าเรือเป็นสิ่งก่อสร้างเนาะเราก็ต้อง คือเราทำวันไหนก็ได้ แต่เราความพร้อมของเราท่าเรือจะมาพร้อมๆกับสระว่ายน้ำซึ่งยังไม่ได้ทำเลยสระว่ายน้ำนี่ขุดไว้เฉยๆยังไม่ได้ลงมือเลย ถ้าลงมือจริงก็ประมาณ สามถึงสี่แสนบาทมีสไลเดอร์ด้วย ก็ต้องรอนะครับ เพราะว่าอะไรอะไรก็ <laughs> กระตังมีเท่าไหร่ เราค่อยๆทำไปเนาะโอเคนะครับ เช้าวันนี้เนี่ย ตะวันเริ่มจะโผล่ต้นไม้นิดนึงละทำงานต่อยนิดหน่อยก็จะจะพักแล้วก็เพื่อไปส่งลูกนะครับ วันนี้ วันนี้เราทำทำสวนได้ทั้งวัน ก็มีความสุขตามภาษาคนสวนนั่นแหละเนาะมีความสุขทุกท่านนะครับ ในเช้าวันสดใสครับ ตะวันจะขึ้นแล้วมีความสุขครับ สวัสดีครับ